Hi my student, today learning about transpiration in plant นะคะ หรือว่าการคายน้ำในพืชนั่นเองค่ะ การคายน้ำของพืชนะคะ ในบริเวณผิวใบของพืชเนี่ยจะมีลักษณะเป็นรูเล็กๆนะคะจำนวนมากแทรกอยู่ระหว่างเซลล์คุมนะคะ2เซลล์ เซลล์นี้เราจะเรียกว่าเซลล์ปากใบหรือสโตมาตานั่นเองนะคะ น้ำที่ผ่านออกทางปากใบของพืชนะคะ จะมีลักษณะเป็นไอน้ำนะคะ หรือเราเรียกว่า steam นั่นเองนะคะ เรียกกระบวนการคายน้ำเราเรียกลักษณะแบบนั้นว่าการที่มีไอน้ำออกมาจากใบของพืชนั้นว่ากระบวนการคายน้ำของพืชนั่นเองนะคะ หรือ transpiration ค่ะ ซึ่งการคายน้ำเนี่ยจะมีประโยชน์ช่วยในการลำเลียงน้ำโดยทำให้เกิดแรงดึงน้ำจากส่วนล่างเนี่ยขึ้นสู่บนนะคะ เป็นสายน้ำติดต่อกันไปตลอดนะคะ การคายน้ำของพืชเนี่ยมีความชุ่มชื้นแล้วก็ช่วยลดอุณหภูมิภายในลำต้นแล้วก็ใบของพืชด้วยนะคะอันนี้ก็คือประโยชน์ของการคายน้ำในพืชนั่นเองค่ะ ปัจจัยที่มีผลต่อการคายน้ำนะคะ ปัจจัยที่มีผลต่อการคายน้ำเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น2แบบนะคะ ก็คือปัจจัยภายนอกและก็ปัจจัยภายในนะคะ เรามาดูปัจจัยภายนอกกันก่อน ปัจจัยภายนอกก็คือปัจจัยทางสิ่งแวดล้อมนะคะ ที่มีผลต่อการคายน้ำนั่นเองหนึ่งก็คือปัจจัยหนึ่งก็คืออุณหภูมินะคะ การเพิ่มขึ้นของอุณหภูมิเนี่ยมีผลทำให้แรงดันไอเนี่ยค่ะในช่วงระหว่างเซลล์เนี่ยสูงกว่าอากาศที่อยู่รอบๆผิวใบนะคะทำให้พืชเนี่ยมีอัตราการคายน้ำเพิ่มมากขึ้นนะคะ 2 แสงสว่างนะคะ แสงเนี่ยจะมีผลต่ออัตราการคายน้ำนะคะ โดยแสงสว่างมากเนี่ยจะทำให้ปากใบเนี่ยเปิดกว้างมากขึ้นนะคะ 3 ลมนะคะ ลมก็จะช่วยพัดพาไอน้ำที่ระเหยออกจากปากใบเนี่ยและอยู่รอบๆใบนะคะ ให้พ้นจากผิวใบเพื่อทำให้การแพร่ของไอน้ำเนี่ยออกจากใบได้มากขึ้นนั่นเองนะคะ 4 นะคะ ความชื้นของอากาศนะคะ ปกตินะคะ ถือว่าบรรยากาศภายในใบของพืชเนี่ยจะอิ่มตัวหรือเกือบจะอิ่มตัวด้วยไอน้ำอยู่แล้ว ดังนั้นอัตราการแพร่ของไอน้ำจากภายในออกสู่ภายนอกนะคะ ก็จะขึ้นอยู่กับความชื้นของบรรยากาศภายนอกนะคะ ถ้าอากาศภายนอกนะคะมีความชื้นสูง อัตราการคายน้ำก็จะต่ำในทางตรงกันข้ามกัน ถ้าอากาศภายนอกเนี่ยมีความชื้นต่ำ อัตราการคายน้ำก็จะเกิดเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะคะ 5นะคะ ความกดดันอากาศหรือความดันอากาศ ในที่ที่มีความดันอากาศของบรรยากาศเนี่ยต่ำ อากาศก็จะเบาบางลงนะคะ แล้วก็มีความหนาแน่นน้อย ทำให้ไอน้ำเนี่ย ในใบพืชเนี่ยแพร่ออกมาได้ง่ายกว่าในขณะที่มีความดันอากาศหรือความดันของบรรยากาศเนี่ยสูงนั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสรุปนะคะ ปัจจัยการคายน้ำของพืชที่อยู่ภายนอกนะคะ มันจะเป็น เทคนิคการจำง่ายๆนะคะอยากให้นักเรียนฝึกจำนะคะ1นะคะอุณหภูมินะคะยิ่งอุณหภูมิสูงก็ยิ่งคายน้ำได้ดี2ความชื้นนะคะความชื้นยิ่งต่ำก็ยิ่งคายน้ำได้ดี3แสงแดดนะคะเมื่อมีแสงแดดมากก็ยิ่งจะคายน้ำได้ดี4นะคะความกดดันอากาศนะคะเมื่อมีความกดดันอากาศต่ำแล้วก็ความหนาแน่นของอากาศน้อยก็จะเกิดการคายน้ำได้ดีค่ะ5ลมยิ่งลมแรงเท่าไหร่ก็ยิ่งจะคายน้ำได้ดีนะคะ ถัดมาเป็นปัจจัย ที่มีอิทธิพล ต่อการคายน้ำของพืชเป็นปัจจัยภายในนะคะปัจจัยภายในก็หมายถึงปัจจัยที่ เกิดจากองค์ประกอบต่างๆของพืชนะคะ อย่างเช่น พื้นที่ใบนะคะพื้นที่ใบเนี่ยถ้ายิ่งมีพื้นที่ใบมากนะคะก็ยิ่งจะสูญเสียน้ำได้มากขึ้นนะคะการจัดเรียงตัวของใบถ้าพืชเนี่ยหันทิศทางอยู่ในมุมที่ตรงข้ามกับแสงหรือ มุมเนี่ยมีลักษณะแคบนะคะก็จะเกิดการคายน้ำได้น้อยกว่าใบที่อยู่ในมุมกว้างนั่นเองนะคะ ลักษณะและรูปร่างของใบถ้าใบพืชเนี่ยมีขนาดใหญ่แล้วก็กว้างก็จะมีการคายน้ำได้มากกว่าลักษณะพืชที่เป็นใบเล็กแล้วก็แคบนั่นเองค่ะ โครงสร้างภายในใบนะคะพืชที่แห้งแล้ง ก็จะมีการปรับตัวให้มีปากใบเนี่ยลึกแล้วก็มีชั้นผิวที่เรียกว่าคิวติเคิลเนี่ยหนาคิวติเคิลคืออะไรคิวติเคิลก็คือไขมันนะคะก็จะเป็น เซลล์ไขมันที่เคลือบบริเวณผิวใบอยู่ คิวติเคิลเนี่ยมีหน้าที่ช่วย ลดการคายน้ำนะคะ ในบริเวณที่มีแสงแดดจัดนะคะ นักเรียนก็จะสังเกตว่าผิวของใบเนี่ยจะมีลักษณะมันวาวนะคะนั่นก็คือชั้นของคิวติเคิลนะคะที่เคลือบผิวใบอยู่ เมื่อมีชั้นคิวติเคิลหนานะคะก็จะทำให้เกิดการคายน้ำเนี่ยขึ้นได้น้อยกว่าพืชที่ชุ่มชื้นหรือพืชน้ำนะคะ พืชน้ำคือพืชที่อยู่ในน้ำนั่นเองค่ะ ถัดมาก็จะเป็นอัตราส่วนนะคะของรากต่อลำต้นถ้าพืชเนี่ยมีอัตราส่วนของรากต่อลำต้นมากการคายน้ำก็จะเกิดขึ้นได้มากเพราะอัตราการดูดซึมของรากเนี่ยก็จะมีมากเช่นเดียวกันค่ะ ความสำคัญของการคายน้ำกระบวนการคายน้ำนะคะเป็นกระบวนการที่สูญเสียน้ำเป็นกระบวนการสูญเสียน้ำที่พืชเนี่ยดูดขึ้นมาจากรากโดยน้ำที่พืชดูดขึ้นมานั้นนะคะก็มาจาก Sorry ค่ะ โดยที่น้ำ ที่พืชเนี่ยดูดขึ้นมานะคะ ก็จะถูกนำไปใช้ในกระบวนการสังเคราะห์แสงเพียงแค่ 1-2% เท่านั้น นอกนั้นก็จะระเหยออกทางปากใบ ดังนั้นจึงมีการศึกษากันว่ากระบวนการคายน้ำเนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยมีประโยชน์อย่างไร ผลจากการศึกษาในปัจจุบันนะคะเขาก็เชื่อกันว่าการคายน้ำเนี่ยมีประโยชน์ต่อพืชโดยตรงเลย เช่น ช่วยลดอุณหภูมิภายในใบช่วยควบคุมการดูดแล้วก็การลำเลียงแร่ธาตุนะคะ นอกจากนี้ก็อาจจะเป็นโทษกับพืชมากเช่นเดียวกันเพราะจะทำให้พืชเนี่ยถ้า มีบริเวณ อากาศภายนอกเนี่ยมีอุณหภูมิสูงมากจนเกินไปนะคะ ก็จะทำให้พืชเนี่ยสูญเสียน้ำโดยเปล่าประโยชน์ แล้วก็ถ้าพืชเนี่ยเสียน้ำไปมากๆ โดยเฉพาะพืชที่อยู่ในพื้นที่แห้งแล้งเนี่ยพืชก็จะปิดปากใบเพื่อ ลดการสูญเสียน้ำใช่ไหมคะ ซึ่งก็จะมีผลทำให้การกระบวนการสังเคราะห์แสงเนี่ยหยุดชะงักลง การเจริญเติบโตของพืชเนี่ยก็จะถูกกระทบกระเทือนนะคะ แล้วก็ถ้าพืชเนี่ยเกิดการขาดน้ำอย่างรุนแรง พืชก็จะเหี่ยวเฉาแล้วก็ตายไปในที่สุดนะคะ ประโยชน์ของการคายน้ำก็จะมีดังต่อไปนี้นะคะ 1ก็จะช่วยลดความร้อนของใบ เพราะ เมื่อคายน้ำ ก็ต้องการก็จะเกิด อุณหภูมิสูง เกิดความร้อนแฝงขึ้นมาภายในใบ ก็จะทำให้ น้ำกลายเป็นไอน้ำก็จึง เกิดความร้อนจากบริเวณใบเนี่ย ไปที่ที่มีอุณหภูมิต่ำลงนะคะ สองก็จะช่วยในการดูดน้ำแล้วก็แร่ธาตุหรือเกลือแร่นั่นเองนะคะ การคายน้ำนี่ก็จะเป็นต้นเหตุทำให้เกิดแรงดึงจากการคายน้ำ หรือ transpiration pull นั่นเองค่ะ แรงดึงนี้ก็จะสามารถดึงน้ำแล้วก็เกลือแร่จากดินเนี่ย เข้าสู่รากได้ดีมากขึ้นนั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ของการคายน้ำนั่นเองนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นลักษณะของพืชที่คายไอน้ำออกมาจำนวนมากเมื่อเวลาที่มีแดดจัดนะคะ ส่วนไม่สังเกตได้ชัดเจนขนาดนี้ส่วนใหญ่ถ้าจะนักเรียนจะสังเกตเห็นก็จะเห็น ที่เป็นป่านะคะ หรือตอนเช้าเนี่ยนักเรียนจะเห็นหมอกหรือ น้ำอยู่ตามเชิงเขานะคะนั่นก็เกิดมาจาก การคายน้ำหรือการควบแน่นการของไอน้ำบนในอากาศนั่นเองนะคะ จบการเรียนจากในคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ See you next clip นะคะ บ๊ายบาย